ันนี้วันที่13มิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่44ข้าพเจ้านายวิศวะโกคาขอถวายสิ่งส่วนสารชัยพระสูตรพระบารีและบุตรต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยา์บูชาในครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิงครับของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีส,สติะระลึกได้มีสมาธิจดจอด่อในขณะพิจารณาในวสุทธอย่างต่อเนื่องด้วยเทิด บทที่หนึ่งบทกาบพระรัตนตรัยอาหังสัมมาสัมพุทธโธพระครพุทธังพระวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตพระพุทธตาธรรมโมธรรมังนัมสาสมิสุปฏิปันโนพระพุทโตสาวกสังโฆสังฆังนัมามิบทที่สองบทบูชาพระภัยดีพิน่านอาหังสัมมาสัมพุทธโธสุจีรังปณิลพุโตคุณีหิธะมาโนธานิปาระเมหิจาริสติยาวะชิวังอาหังพุทธังธรรมังสังฆังสารังขโตปูเชมิรัตนัตยังธรรมังจารามิโสธินา ปุริสามบุสวตชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวารีสุอัตราคัสสันตุเทวตาสัทธามังมุนีราชาสัสสุนันตุสกามโมพระธรรมสเกกาเมจรูเปกิริสิกาลัตเตยันจันตัลิเกวิมานิทิเปรติจักกาเมตระวะนาคานี่เกหะวัตุไม่ใหเกเตปุมาเจนตุเทวาชาลธาลมิสมัยยักขะคันทัพะนาคาติสันตาสันติเกยังมุนีว่าจันังสาวเมสุนันตุธรรมะสมานาการโลยังปัทถานตาธรรมะสมานาการโลยังปัทถานตาธรรมะสมานาการโลยังปัทถานตา บทที่ส auto, ี่บทสวดปุพภะพาคะน้มกาลนโมตัสสะปะโะโตนะฮะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะโะโตนะฮะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะโะโตนะฮะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนัปาฐะพุทธังสรานังขะฉามิธรรมังสรานังขะฉามิสังฆังสรานังขะฉามิตุเติยมปิพุทธังสรานังขะฉามิตุเติยมปิธรรมังสรานังขะฉามิตุเติยมปิสังฆังสรานังขะฉามิตาเติยมปิพุทธังสรานังขะฉามิตาเติยมปิธรรมังสรานังขะฉามิตาเตียมิ ปุถุหงบสวดสัจจกิริยาคาถานัติเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวรังเอเตนิเอเตนัสัจวัชชนัสสดิเมหตุสัพพธานัติเมสานังอัญญธรรมโมเมสานังวรังเอเตนัสัจวัชชนัสสดิเมหตุสัพพธานัติเมสานังอัญญสังโฆเมสานังวรังเอเตนัสัจวัชชนัสสดิเมหตุสัพพธา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนาปนามคาถาพุทธังนัเมรัตนภูตะสรีิรจิตตังธรรมังนัเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนัเมรัตนภูตะสุสีรทิฐิเอตังนเมติรัตนารัตตาณยวมหังสัมมาสัมโมสาริตะวัตถุวิเศษะคตังอัญโยยานุตตะคุณะโยกาวสปวตังอสุมิตยมิปิตาเทวยถาติทันเทเอกังวินาติตะเดสะมสัมภะวนะ โลเคกะหจิจะจชเรนจะปาตุปูตังคัมปีระยานวิสยังอติตุตัสสัตถังเวนยุหิปันติตะชนหิวินวิชญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทันจุปะรับพะนียังเกสัญจิสุถุวิธิตังคุณกายา,ายายะนาเมหิเอวชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปะสะัสตงมนานสิสุทธปะปัสสาทานังปุญญติการะมาสมุตตมะปุณะภูมังทุกขาปมุจจะนะมุขสะสารนังขาตานัง อุชาเเหสุประรังมังอภิปูชเชนยังนิพานาสัจจิกิริยวิปนิสสัญถังสัมมากิเลสะมละโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัถฐกุสะเลหุปเสวนียังปาณิหิจาปิสารนังขมะนิยเมวตาสมาหิตังติรตนังสนนังขตัมห <c oughs> ระรัตินทิวังคณะเนสุนมัสสะมานาปูเชามัจาปิสสตังสุปัสสนะจิตตาตัฏฐานุปาริ จริยาสถารตาจะาบุญเยนะตัฏฐะสุก,กเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสสาะจัสถาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินัยยมหิปะมาณะภูโตรโรกุตระพิสมยโยนิยโตสุโพจังตัโสวนิสยะจยายะอายัมปีโหตุวัตุตเยปริจิตโตสุปะสาธการโร บทที่8นมาการสิทธิคาถาโยจักุมาม,ามามมหมลาประกาศถูสามังวนณะสามังวัคุธโตสุขโตยมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเคมังชน,นะชนะตังวินัยยังพุธทธังวรันตังศีรศารนามามิโลกสาานะนาหันจะวินัยยะกันจะตันเตชสสเตชยัชชสิธิหตุสพันตราย,ยาจาวินาสะเมนตุธรรมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุทัเสสิ โลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิญญานิกงธรรมะทัลสะทารีสาตาวะโหสันติกะโดสุจินโนธรรมังวัฏตังศีลสานะมามิโมหะปะทารังอุปะสันตะทาหังตันเติชาติชาติชีติหงุตุสัพพันตรายาจะวินาสะเมนตุสัทธัมมะเสนาสุกัตานุโกโยโลกัสสะปาปุปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะสวะขาตะธรรมังวิชิตังโร การติสังฆังวรตังศีลสานะมามิพุทธานุพุทธังสมัสีละทิฏฐิตันเตชชะสาเตชะยสิทธิโหตุสะพันตรายาจะวินาสเมนตุปดีเก้าบุตรสวดนโมการะอัตตะคาถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสะมหาสีโนนโมอุตตมะธรรมสสะสวากขาตเสวะเตนิธะนโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิถิโนนโมโอมาตายารัตสัตตานัตยัสสะสาธุกังนโมโอมาคาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปิ นโมการะพะพาเวนะวิคัจฉันตุอุปัตถวานโมการารุภาเวนะสุวปชิองตุสัพพทานโมการะสะเตชีนะวิธิมหิโหมิเตชวาบทที่สิบบทสวนมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมมยัางพระควาสังเกตสุวิหารติกะปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสเปเหวะ อรหันเตหิทัสหิจโลกะธาตุหิเทวตาเยหุเยนะสันนิปฏิตาหุติปะคขวันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะอนัคโคเจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตธาหกศียังโหปะคขวะสเกสุวิหารติกาปิรอดุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัจติปัญจมะเตหิภิกขุสเตหิสเปหะว่าอรหันเตหิทัสหิจโลกะธาตุหิเทวตาเยหุเยนะสันนิปฏิตาหุติปะคขวันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยังปิเยนะพระวาเตนุปัสสังกะเมยามะอุปัสสังกะมิตวา พระพโตสันติเกปาเจกฆาตถาภาสยามติอาตโคตาเิโตาเสยานามะพลวะปุริโสสัมมัญชิตังวาผังวาษาริยะวสาริตังวาผังวะสัมมินชยะเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทวิสุอันตรหิตาพระวุโตบุรุโตปุรุระหังสุอาตโคตาเทวตาพระวุทธตาอภิวาเทตวาเอกามันตังอัถังสุเอกามันตังทิตาขุเอกาเทวตาพระวุโตสันติเกมังคาตถาปเสนียมหาสมัโยปวันสัศมิงเทวกายาสมรคตาอาคัตัมหะอิมังธรรมะสมัยัง ตาขิตาเย,ยวะอปราชิตาสังคติอนาคโหปราเทวตาพระวัตโตสันตินตตนกีมังคาถังอาพาสิตตระพิคอโวสมาธหัสุจิตตังอัตโนชุกัมมะกังกสุสาราธีวัตเนตานิคะเหตวะอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอนาคโหปราเทวตาพระวตัตโตสันติกีมังคาถังอาพาสิตตระ พิกคบูสมาธิหังสุจิตตังอัตโนชุกะมังคังสุสานาถีวัดเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันธิตาติอรัโขปราเทวตาพระว่าโตสันเกมังค่ดังอาพาสิเชตวาขีลังเฉตวาปรีคังอินทัขีลังองค์มจัมะเมชาเตจันติสุธาวิมลาจักรุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอรัชโขปราเทวตาพระว่าโตสันเกมังค่ดังอาพาสิเยกิจิพุทธังสนณังคาตาเส ณเตยามิสันติอปายะภูมิงปะหายะมนุสังเตหังเทวกายังปริปุเรสันติติอตาโคภะควาภิกขุอะมันเตสีเอปุยนะภิกขวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาผลิตถาคตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขวีอหิสุงอัติตามัทฐนังอรหันตสัมมาสัมพุทธเตสัมติพรวพรตานังเอตัปรามายวะเทวตาสันนิปฏิตาเหิสุงเสยะขาติไมหังเอตระหิเยปิเต พิฆเวอภวิสันต์นาคตตามัทฐานังอานันโตสัมมาสัมพุทธาเตยสัมปีพระพรตานังเอตตาปนามาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสัมมิพิฆเวเทวกายานังนานิกิตาอิสัมมิพิฆเวเทวกายานังนานิเทศสสัมมิพิฆเวเทวกายานังนานิตังสุนานทาสาธุกังมนัสิกโรตะพระสิทธิสามีติเอวังพันเตติโขเตริกูมิพระวะโตมันจงสูงพระว่าเอตตะทะโวจะ สิโลกะมนุษย์กสัมมิยถะภูมิมาตระสิตาเยสิตาคิลิขภะรัะพิจตตาสมาหิตาปุถุสิหวาสันลินาโลมังสาวิสัมปุโนโอหาตามนัสสาวุธาวิปะสันนมะนาวิลาปิญโยปัญจสติยะตะวันีกะปิลาวัตเวตโตมันติสัทธาสาวะเกสาเสนระเตเทวกายาภิกขันตาเตวิชานาจภิกขโวเตจ่าตาปะมะคุรงุตวะปุตสสะสานังเตเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัตสนังอะเปเกสะตัมมัชคุงทหัสสังอัตัสตาริง ตังเอเกสะาสานะมนุสานะอภเปเกสตะมัตะกุงสหสังอธัสสตดิงสตังเอเกสะาสานะอมนุสานะมัตตะสุงอภเพเกนตะมัตะกุงทิสานสภาผูพุตาอหุนตันจัสัพพังอภิญญาญาวะวะขิตะวานะจักุมาตโตอภิสัตถะเกสะเสนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกาโวเยวหกิตาญิสัมมิคกราหิอนุปุพภโสสัตตสหสาวะยักขาภูมากปิระวัฒวาอิทิมันตุสุติมตุวันะมันตุยัสสินโนโมรามนาอภิกรรมุิกุณังสัมติงุณังชาสาสาเหมาวัฏยัขานันตะวันนิโนอิทิมันตุสุติมตุวันะมันตุยัสสินโนโมรามนาอภิกรรมุิกุณังสัมติงุณังสาสาคะราตมาหัฏยักขานันตะวันนิโนอิทิมันตุสุติมตุวันะมันตุยัสสินโนโมรามนาอภิกรรมุิกุณังสัมติวนัง Ichete sura sa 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 ya kana no iti manto toshi manto man tamani na man tamani ya sa sino mura mana bika mu biku nang sa midi nang we mita man cha sa tanya no iti manto toshi manto man tamani na man tamani ya sa sino mura mana bika nang sa midi nang kumiro ra sa ka ego we kula pinyo nang sa ta sa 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 ya kana nang sa ti kumiro ra so pa ka sa nang puli man cha di sang ra กัปัังอธิปติมหารชาชยยสติโสปุตตาปิตัสสาววอินทนามามหาภราอิทิมนตุสิติมตนะมันตยสสีน,น,สนโมธรรมานาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวังตักิรันจะที่สั่งราชาวิรุณวิรุณระโหตปะสา,าสติกุมพันธานังอธิปติมหารชาชยยสตัติโสปุตตาปิตัสสาววอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสัตสีนมทธธรรมนาอภิกรรมุงพิกุนางสามิติว่นางปัจฉิมันจะอิสั่งราชาวิรูปะโขปัสสะสตินาคานางอธิปติมหาราชจยัสสติโสพุทธาปิตัสสะภาโวินทนามามาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสัตสีนมทธธรรมนาอภิกรรมุงพิกุนางสามิติว่นางอุตระนจะอิสั่งราชากุเวโรตปัสสะสติยะคขานางอธิปติมหาราชจยัสสติโสพุทธาปิตัสสะภาโวินทนามามาภลา อิทิมันโตชิติมันโตนะมันโตยสสีโนมุธามนาอภิกรรมภิกขุนังสมิติมนังปุริมาทิสังขตตะโตตะคีเนนะวิรุณนะโกปชิมมนะวิรุปโกกุเวโรอุตระทิสังจตารุเตมหาราชาสัมปันตาจตุรุทิสาทันฐะมานะอัตังสุวันเนกปิตลวัฒเวเตสังมายาวิโนทัสสะคูวันจันิกัสธาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิหูจะวิหูวิหูโตสหะจันทะลกามาเสโตจะกินนุขันทุนีขันทุจปรานาโัอัปปะ อุปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคณะภูนะโรนะชาสนุสโภอาคูปัญจสิโขเจวะทิมพะรูสุริยะวัจิสาเอเตจันเยจะราชนุคณะภาสหราชุพีโมทามานาอภิกรรมุภิกุนังสมิติวนังอาตาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกากำภลัสตาราอาคูปายาคาสหายติพิยามุนารัตาราธาจะอาคูนาคขยัสสิโน เอราวันโอมหานาโฮโสปะค่ะสมิติวนังเยนะคาราชิสาสารติทิพายิชาปะกิวิสุตตะจักขูเวหายสาเตวะนับวันะมัชชปัตตาจิตตราสุสรปนอิติเตสานังมังอภัยันตานะคาราชานามัสสิสุวรรณโตเขมมะกัสิปุโตสันนาหิวัจหิอุปวะหิยันตานาคาสุปรันสารัง สารณะมัคังสุภุตังชิตาวิเระหัตถีนะสังกูังสุราชิตาภัตตารุวาสาวะเสตอิทิมันโตยสสสินุกาละกัญชามหาภิสมาสุรานานเวคาสาวิปเจตติสุจิตติจ่าปะหาราโทนะมุจิสาสตันจ่าผลิปุตตานังสะเพเวโรจนะมักาสันนาหิเตวะพุริสนาราหุปัทมาภูปะขมุงสัมยโยธานิพัตันเตภิกขุนังสัมปิติโมนัง อาปูจเทวาปทวีจะเตโชวาโยตถาคัมภิรุตนาวุตนาเทวาโสมุจยัสสสาสะหะเมตตาเกิดนาการิการูเทวายัสสินโนตัสเสเตทะถากายัสสปินานตตอนนิโนอิทิมันโตวิติมันโตวนะมันโตยัสสินโนมุทัพนาอภิกรรมุภิกุนังสัมิธิวังเวทุจะเทวาสังรีจะัสมาจะทุเวยามาจันนสุปนิสาจเทวาจะนนมะหูระคิตาสุริยะสุปนิสาจเทวาสุริยะมะหูระคิตาสนัขตานิปุระคิตาวะคูมันทวราหกา ว,ว,วัสุนังว,สวสาสาวเสโตสกุปะคภุรินะโททัสเตเตทะกยายาสเปนานตวันิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันะมันโตอิสสินโนมุทรมาณีภิกกัมภิกุน,นังสัินิพุนังอาชาคูอัถาคูสักูเทวาชนะมกิสิขานิวะอริตการจ,จะโรชาจะอุม,มาปุพานิพาสินโนรุนาสหธรรมาจ,จะอจุตาตจ จุตาจะอเนชกาสุเลยะลุชิราอาคูอาคูวาสะวะนิสินโนทัสิเตถะทากยาสพินานตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนมันโตยะสสินโนโมทัพนาอภิกรรมุภิกุนังสมิติงโกนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสสุตมาคิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตาวโลหิตาวสินโนปาระคามหาปาระคอาคูเทวายะสสินโน ทักษิเตต้าทากายสเพนนาตะวนิโนอิทิมโตชิติมันโตวันะมันโตยสสิโนมุทัมนาอภิกรรมุภิกุนังสมิติมนังสุการุลมหาลุนาอภูเวคณะสาธาโอทาตคาหิหามุขาคูเทวาวิจคนาสถามัตาหานะคะฌามิสกาจายสสิโนภะยังอาคาปชุนโนยุริสาอภิวสติทักษิเตต้าทากายสเพนนาตะวนิโนอิทิมโตชิติมันโตวันะมันโตยสสิโนมุทัมนาอภิกรรมุภิกุนังสมิติมนังเขมิยาตุสิตายามากาตกาจายสสิโน สัพเพตการามะเสทถาโชติอรามะจะอาสวานิมมานะละทิโนอาคูอะทาคุปะนะนิมิตะทัสสิเตนะกาจะสัพเพนะตะวันนี้เราอีกทีมันตัวจะเต็มตัวน่ะมันตัวเสซินะโธระมานะพิจารณาภูมิภูมิธรรมสัพเพสิ่งนะละ สัตเทตเทวานิกายสเปนานตัวนิโนนามันวเยนะอาคัจุงเยจันยิสนิสาสหะปุทธาชาติมะกขีรังโอคตินนามสวังตะเขมขะตะรังนาคังจันทังวัสิตาติตังสุพรมาปรมัตโตจักปุุสพุุุุุุุิุุุุุุุุมุุุุุุุุุุุุุุิุุตุุุุุมันโุุุุุุุุุุุุุุุอุาริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันติสินงเจเทวิสภามะเกมาราเสนะภิกามิปัสสะกนะัสศมันาที่ยังเอตหากนัตถาพันธะราเกนะปันธามัตถะวสมันตาปริวาเรตหามาโวมุนจิตหาโกจินังอิติตถาหาเสนกนัฐเสนังอเปสยิปานิณาตะละมหัจจะสังกาตวานะเพระวังยถามุสกูเมโุธนยันโตสวิชกตถาสุปจุธาปติสังกุโตอสยังวสีตันจะสภังอภิญญาปะวะกิตวานะจะกุมารตโตมัตติิสัตถะ สาวกเกศสันนิรติมารสนาพิกันตาเตวิชนธาพิกาวเตจักอัตตปามักกระดวงสุตวะพุทธะศาสนาวีตาราเกหิปักกมงในสังลมัปิอินชยุงเสดเพวิชิตะสังฆามาพะยาติตายัสสินโนมูธันติสหปูเตหิสาวกเกเตชนีสุตตาติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลาสุตังอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลาอุตตัง ปฏิรูปะเทสะวาโสจะปุเพจักระตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลามุตตะมังพาหุสัจจะาสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภัสสิตาจัยาวาจัเอตัมมังคลามุตตะมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังบุตตะารสะสังฆหูอนาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลามุตตะมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตะกานันจะสังฆหูอนัวชานิกัมมานิเอตัมมังคลามุตตะมังอะรติเวติ ป่าป่ามัจฉปานาจะสัญญะโมอัปปโมโตจะธรรมสุเอตัมมังคะรมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุตีจะกตัญญุตตากาเรนะธรรมะสัมวังเอตัมมังคะรมุตตมังขันตีจะโสวะจะสตไตสะมะนานันจะทัศนังการีนะธรรมะสากระฉาเอตัมมังคะรมุตตมังตะโปจะพรหมจริยัจะ อริยสัจจานัตถสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสนะกัปติอโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตทิสานิกตวานะสัพพัมปะาชิตะสัพพัมปราชิตาสัพพัะโสิกันติตันเตสังมังคลมุตตมันติริุสรัตนะ ยังกิจวิวิตังอิทธาวาหุรังวาสเกจุวายังรัตนังปณิตังนัโนสมังอัติตาฐาคะเตนะอิธัรมปิพุเถรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิ์ทิมหตุขยังไม่ไดังอมตังปณิตังยะสัชฌคาสกิยาปุณิสัมหิโตนะเตนะธรรมเณรสมาธิกิจิธรรมปีธรรมเณรรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิ์ทิมหตุ ย้ำคุตตาเศธโถปริวันไดยิสุจริงสมาธิมานันตะดิกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสมุนะวิชติอิธัมปีธเมตตะนังบดิตังเอเตนะสุจินาสุวัติหุตุเยปุคละอัตตะสตังปัสสทธาจตาริเอตานิอุคานิหุนติเตตคินเยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุตินานิมหาภะราณิอิธัมปิสังเคตตานังบดีตังเอเตนะสุจินาสุวัติี่หุตุเยสุปายุตามนัสสะทันหินะนิกามิโนโคตามัสสนามีเตวะติปตะมัตตัง ปฏิปตาวตาัตังวิารลัทธามุทานิพุติงรัทธามุทานิพุติงพุชฌามานาอิทัรมปีสังเกตัตนังบณรีตังเอเตนะสสัจเนะสมุทีหัวตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตะจิตตายัติเกภพิสมิงเตหินะผีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติธีรายถายัมปฏิโพยธรรมปีสังเกตัตนังบณรีตังเอเตนะสัจเจนะสมุทีหัวตุ บทที่สามบทสวดธรรมบทสหสวรรอัตตาวิชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปรชาอัตตาทันตาสาปะปพสะสะนิจังสัญญาตาจาริโนเนวเทโณนะคนโพณะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปาชิตังกายราตถารูปสัสะชันตุโนบทที่สีบส่บทสวดเกษากุตสูตรภาสิตะมิทังเตนะพระควตาชาณตาปัสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอตาุมหนะิม,หมาอนุสสะเวนะมาปรมะปรายมา อิติกิราะยะมาปิตะกะสัมปทานีนมาตะักกะเหตุมานะยะฆะหนนมาอาการะปะริวิตะเกนามาทิฏฐินิชานะขันติยามาภพาพระรูปะตายะมาสัมโนโนคุยธาตุเมหิอตตนาวชาเนย,เยธาอ,า,าอิเมธมาอุสลาอิเมธมาสาวาิเยธมาวิญูคารหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาทินาอาหิตายะทุขายะ สังวัตตติอัตตตุเมหิปะชะเหยะทะยะธาตุเมหิอัตตะนาวะชาเนยะธาอิเมธมากุสลาิเมธมาอนะวชชัยเมธมาวินญูปัสสัทาอิเมธมาสมุตาสมาธินาอิตายะสุขายะสังวตันติตัตตตุเมหิอุปสัมปะชะวิหะเรยาธาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตร ปัจจยติชีวิตะมัปปะมายุงชรุปะนิตัสสะนสันติตานาเอตังพยัยมมรณะเปกะมโนปุญญานิกายราตสุขาวหานิปุปจัยติชีวิตะมัปปะมายังชรุปะนิตัสสะนสันติตานาเอตังพยัยมมรณะเปกะมโนโลกามิสังปาชะเหสันติเปกขโยทกายนะสังยโมวาจายะอุทาเจตสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโอติยังชีวมานโปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจิโนสุขะ มาวะหาติเอสานิสังโสธเมสุจินเนนะทุกขติงกัจจติธมะจารีสเปสังขารานิจาติยะธาปัญญายะปัสติอัถานิปินติทุกเกอิสามะคุวิสุทติยาสเปสังขาราทนิจติยะธาปัญญายะปัสติอัถานิปินติทุกเกอิสามะคุวิสุทติยาสเปธัมมาอนัตตาติยะธาปัญญายะปัสติอัถานิปินติทุกเกอิสามะคุวิสุทติยาบทที่สิบหกบทสดอปันนก迦ชาดกอปันนกัตฐานะ มีเกทุติยังอัหุตกิกาเอตัธัญญะเมทาวีตังคันเหยะอัปปันนะกังพระหุงเวสนังยันติปภะตานิวานิจเจารามรุกะเจตยานิมนุษสาพะยะตัชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังเสนมุตตมังเนตังเสนมาคัมมาคัมมะสภะทุกขะปุจจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังขันจะสนังคตุจตาริอริยสัจจานิสามารปัญญายะปสติทุกขังทุกขะสมุป ปาทางทุกขสะจะอติกมังออดิยันจะอัดถังที่กังทุกขูปัสสะมัคคามินางเอตังโขสนางเขมังเอตังสารนุตมังเอตังสาณะมาคมามัสสะพัทุกาปะมุจติบทที่สิบเจ็ดบทสวดพระเตกัตตาคาถาอตตตังนานะวาคะเมยะนปะติกังเกียะนะครับตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่คนมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง จะทะตีตมปะฮีนันตังอัปปะตันจะอนนะคับตังสิ่งในลุกไปแล้วสิ่งหนึ่งก็เป็นอนละไปแล้วแลสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานมะรุพดูหายเยก็บุคคลได้เห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงนไม่คลอนแกในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนื่องให้ปลุกปลงเถิดอัจฉริยะกิจจะมาตัดปังโกชัญญาแม่นังสุเบปนังความเพียรเสร็จในวันนี้และใคร เพราะว่าความผัดผืนกับมุจรากผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหระตะวัต,าาตาันทิตังตังเว,วัสีการต,ตติสันตโอจิกันติมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบอุคุนผู้มีปุติีอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีนาทีหนึ่งจะเริญด้วยประการชนิดแล ที่สิบทวสวดปีนนาหะปัจเจเวคคณะปัฏะชลาทมโมมิอิชลังนะทีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พญาที่โมมิพยาีณทีโตเรามีความเจ็บไข้เนธรรมดาจะล่วงพนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะมำโมมิหมรณะมรณะดังคนะที่โตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภวิณภูเราจะเราเว้นเป็นต่างคือว่าเราจะต้องพัดพากจากของรัฐของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรมสกมหิกรมทายาโทกรมโยนิกรมพันุ กรรมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดานเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริสามิกัะลัยกรลัยนางวาปาประกำวาตัสสะตทายาตัวพิวิษามิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นแบบเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสิไปเอวังอัมเหหิอภินหังวัจเวคิตะพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนาคาถา ตุกะปตตาจันท <im Alto Del ire> ุกะพิญาปตตาจันทิพยาโสกะปตตาจันทิโสกะโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจัตอเมหิสัมปัตังบุญญสัมปทันสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทิยาฐานังทัตันตุสัทธายัสีลังละขันตุสัพปทาภาวนาพิญตาโหตุขะฉันตุเทวตาขะตาสัพเพผุทธาพะระปตาปเจกกนจายังพลังอรหันตาจะเตชีนะละขัมปทามิสัพพโสบทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานละคาถา ท่านทำไมยังปฏิทานาคทายโยปนาเมซสยาเทวตาสันติวิหาราวาสินี้ถูกไปคารีภูทิคารีตาหิงตาห,หิงตาธรรมะธรรมะฐานในนั้กับัพระวันตูปูชิตาโสถิงกระโลเตทะวิหารามันทะเลเตเตราจามิเชวโสถิงกรโลเตทะวิหารมันทะเลเตระจามัชากัดนาวากาจักพิควุสมาสารามิกาธนัปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจกอิสรา สับปานะปูตาสุขิตาพรว,วันตุเตชลาภูชาเยปิจะอันทสัมภว,วาสังเสรตชาตาอัตบัวบปปาติกายนิญานิกังธรรมวณังปฏิจเตสเพปิทุกสะกรุณตุสังเขสังเข สลาพุชายะปิจะอันทัศสัมภวสังเตรตชาตาอัฐาุปปาติกานินญานิกังธรรมะวนังปฏิตจะเตสะเพปิทุกัสะกระโดนตุสังขยังถาตุจิดังสตังธรรมโมธรรมัทราจัปุขลาสังโกโหตุสมะโควะอัถายะจหิตายะจ่อัมเหรครักขตุสัทธรมโอสะเพปิธรรมจาริโนวุตจิงสัมปาปุเนยามะหัมเมอริยปะเวทิเตหันทำไมบทที่ยีบทสวดสัพพะปฏิทานนะคถา อันธรรมยังปฏิทานาคทายโยพนามเสปุญสิธานิกตสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะพาคิโนโนกตุสัตตาัตตาประมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะไม่หัางมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปะยะทิฏฐาวาอันเยมัชชตตะเวนิโนสัตตา ทิฏฐาเมจจะปยะทิฏฐาว่าอันเยมัชชตาเวรีโนสัตตาติทันติโลกสมิงเตปุม,มาจัตุโยนิกาปันเจกาจัตุโวการาสัสนสังสาราันตาภาวะพวิยาตังเย,ยปฏมมิทานนมีอมนูโมทันตุเตสย,ยังเย,ยจิมังนัมปะ สัตตาติทันติโลกสมิงเตปุมาจัตุโยนิกาปัญเกาจากจจตุโวการาสังสารันต์าภาวะพระเวยาตังเยปฏิทานามเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปะชาลันเตเทวาเตสังนิเวทยุงปยาทินานนะปุญญานังอนุโมทนนะาหิตุนาสปิสตสตาสทาหนุนตุอเวราสุขะชีวินโนเขมะปะทันจะปะปนตุเตสา,ส,าสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดได้มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทาในได้ทําในบัดน,นี้แลแห่งบุญทั้งหลายอื่อนที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รับผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกาลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสีต้องที่อยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้้านี ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมเอเถิดและจงถึงทางสแสงเถิดเราขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นขอจงสเร็จเถิด ด้วยภาพแห่งสัจจะอธิษฐานและภาพเป็นความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พัสุตพระพุธลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าขอให้วรจะดุจไปทั้งปวงขอให้ครับเจ้าเจริญในทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเจ้ทั้งหลายโปรอนุเนจในการสาธยายและสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อนโมทนาและบุญอันไม่พรให้แก่ข้าพเจ้าแล้วถือมงคลพระกิ่งพิีิพิริยโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรครับบวชบวชในวิหา ในมูลนิธสมเด็จพยยะระเจ้าลักษวณ์วรนิเวศวิหารตลอดจนรู้มึงมงคลทั้งหลายสามถึงสร้างขึ้นท้องที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยด้วยวในภาพแห่งพระบริษ์และคำมงคลในพตระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จสรรสิททุกประการเทิด